ส่วนใหญ่เห็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นผู้หญิงมากันเยอะ ทำไมผู้ชายมาน้อยครับอาจารย์
ผู้ชายนี่ก็เรียกว่าเป็นเพศผู้นะกำลังมันจะสูง ฉะนั้นเขามีกำลังในการทะลวงความทุกข์เบื้องหน้าเบื้องต้นได้ง่ายมากและความอดทนสูงมาก ฉะนั้นก็เลยทำให้เข้าใจคำว่าทุกข์ไม่ถึงจริงๆ ทุกข์จริงๆแล้วทุกข์ของพระเจ้าแปลว่าอะไรก็แล้วแต่รูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันทนสภาพเดิมไม่ได้อันนั้นเรียกว่าทุกข์แต่ผู้ชายเนี่ยมีความอึดมีความทนสูงนะและผู้ชายก็เลยมีความ นะก็เรียกว่าเขาเอาตัวรอดได้ และคนสอนก็เป็นผู้ชายเมื่อคนสอนผู้ชายเพราะพระเป็นผู้ชาย การแสลงเพศมันก็เกิดขึ้น เขาไม่จำเป็นต้อง อ่อนแอแล้วต้องมาถามหาที่พึ่งกับใครกับใครเพราะเขาสามารถเอาตัวรอดด้วยตัวเองได้ก็เลยอดถึงปัญญาขั้นสูงซึ่งเป็นลึกซึ้งของพระเจ้าไปได้ก็เป็นเหตุว่าผู้ชายไม่ค่อยมาเพราะผ่อนรถได้เองทำอะไรได้เองทุกอย่างทำเองได้หมดไม่อ่อนแอต้องไปพึ่งพระพึ่งเจ้า แล้วก็เขาค่อนข้างจะไม่เชื่อด้วยว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง นี่เป็นธรรมดาของผู้ชายนะ ผู้ชายที่มาวัดเนี่ย ปัญญาต้องสูงมากถึงจะมาได้ ธรรมดานี่จะไม่มานะเพราะปัญญาของพระเจ้าเป็นปัญญาลึกซึ้ง สัตว์ยินดีได้โดยยากแล้วพระเจ้าที่ท่านตรัสรู้ใหม่ๆนะท่านรำพึงเลย ว่าธรรมที่เราตถาคตตรัสรู้เนี่ยล้วนเป็นธรรมที่ต้องออกจากกาม เมื่อเป็นธรรมออกจากกามเนี่ยโอ้เราจะมาสอนใคร สัตว์ทั้งหลายบริโภคกามอยู่ทั้งสิ้น จนตัดสินใจว่าจะไม่สอนเอาละเราจะไม่ถอนหรอกธรรมมันลึกซึ้งนี้ล้วนเป็นธรรมที่ออกจากกามทั้งนั้น พรหมเดือดร้อนถึงพรหมเลยต้องมาอาราธนาว่าโอ้สอนไปเถอะผู้มีธุลีในดวงตาน้อยยังมีอยู่ นี่เป็นเหตุว่าทำไมผู้ชายถึงไม่มา เพราะเขาคิดว่า เขาไม่โง่ เขาเลยต้องจมอยู่ในวัฏฏะไปเรื่อยๆ ด้วยกำลัง ของเพศผู้ที่ทะลุทะลวงปัญหาของโลกได้ แต่จริงๆกิเลสมันลึกซึ้งกว่านั้น
พระอาจารย์คะ ทำไมผู้หญิงถึงจัดอยู่ในอาภัพ12
คือร่างกายของผู้หญิงและขันธ์ห้าของผู้หญิงนะมีความละเอียดอ่อนเนื่องจากธรรมชาตินะสร้างเขาให้เป็นเพศแม่ แม่ปั๊บความสามารถในการดมกลิ่นต้องมากเป็นพิเศษอาหารอะไรบูดอาหารเน่าเนี่ยแม่ต้องรู้หมดอาหารคาวอาหารมีแนวโน้มจะไม่สะอาดหรือมีเชื้อโรคนะแม่ต้องรู้หมดฉะนั้นรูปรสกลิ่นเสียงระแวดระวัง ใจมันจะเซนซิทีฟเป็นพิเศษ ฉะนั้นพระเจ้าเรียกว่าเป็นผู้อาภัพเพราะมันยิบย่อย อย่างพระนางนานี่จะขอบวชเป็นภิกษุณีเนี่ยพระเจ้ายังทานทั้งสามเสียภาระด้วยกันไม่ให้บวชไม่ให้บวชเพราะมันจะทำลำบากและมันมีแนวโน้มที่จะทำให้เสื่อมเสีย ด้วยความผู้หญิงเนี่ย ใจน้อยคิดมากยิบย่อยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าขันธ์ห้าน่ะมันสร้างมาอย่างนั้น เจตสิกอายตนะมันละเอียดอ่อน พระเจ้าเรียกว่าเป็นผู้อาภัพหนึ่งในอาภัพ18อย่าง แต่ก็ไม่ได้ว่านะก็สู้ๆไปมันก็ได้เหมือนกันแหละแต่ไม่ใช่ว่าอาภัพแล้วทำไม่ได้ มีผู้หญิงที่บรรลุธรรมก็มีเยอะ เพียงแต่ว่าจิตใจเขาน่ะ คำจริงจิตเนี่ยไม่มีเพศนะแต่ชาตินี้มาอยู่ในเพศโยมเป็นผู้หญิง ความอ่อนแอความน้อยใจความยืดยาดมันเลยมีอยู่โดยธาตุ เมื่อไรถึงพรหมหลังไม่มีเพศทันที ฉะนั้นผู้ชายเนี่ยปฏิบัติได้ไวแต่ไม่ปฏิบัติผู้หญิงปฏิบัติได้ยากสัมผัสทุกข์ได้ง่าย ก็เลยเข้ามาปฏิบัติเป็นเหตุเป็นผลของวิบากกรรมทั้งหมดเลยไอ้นี่อยากปฏิบัติแต่รู้ยากไอ้นี่ไม่รู้ง่ายก็ไม่อยากปฏิบัติ มันเป็นล็อกว่าไม่ให้มึงนิพพาน